สวัสดีครับพีเพผมวันนี้เพจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวกับหูฟังผมที่พีเลือกใช้กับเจ้าตัว Edifier X ห้า Pro ครับ ซึ่งเป็นหูฟังที่ราคาสุดคุ้มกับสเปคที่ให้มาบอกเลยว่าสุดจัดมากกับตัว X ห้า Pro ผมตัวนี้นะผมพี่จะขอพูดถึงก่อนว่าเฮ้ยสเปคตัวนี้กับราคาทำไมมันจึงคุ้มค่าครับ ตัวนี้สามารถมีการรับแบบ เอ เอ็น ซี หรือว่าการตัดเสียงรบกวนครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ผมสามารถกันฝุ่นกันน้ำระดับ ไอ พี ห้าห้า ผม แล้วก็แบตผมสามารถใช้งานรวมทั้งสำหรับชาร์จคือ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง บอกเลยว่าสุดจริง บลูทูธเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ครับผมตัวนี้ผม แล้วก็ผมตัวของเฟรมของบอดี้นี้เคลือบโดยไทเทเนียมครับผมบอกเลยว่าคุณสมบัติกับหูฟังตัวนี้คือสุดจริงครับ นี่ อันนี้ภายนอกกล่องของหูฟังนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นหูฟังที่พีรู้สึกว่าเฮ้ยสเปคให้มามันครบมันจบครับ แล้วก็เราผมสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Edifier Connect นะผมตัวนี้เนาะถือว่าสุดจริงครับ เป็นตัวที่สามารถใช้งานทั่วไปได้อย่างสบายหายห่วงแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับ นี่เป็นหูฟังที่ Edifier ดีไซน์ออกมาได้อย่างลงตัวมากครับผมตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นหูฟังที่มันน่าใช้งานนะ แบตก็นานๆครับ แล้วก็ driver ของหูฟังขนาดใหญ่ถึง สิบมิลลิเมตรผมพร้อมตัวไดอะเฟรมเคลือบไทเทเนียมผมบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงครับ พี่ขอแกะเลยนะผมว่าเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ พี่ชอบนะตัวนี้ผมฟังก์ชันทุกอย่างมีให้เราครบผมทำให้เวลาเราฟังเพลงอ่ะตัวนี้อ่ะมันฟังเพลงแล้วมันง่ายครับ ซึ่งพี่เคยใช้แบรนด์ของตัว Edifier อ่ะรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่คุณภาพเสียงนี่บอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนครับ เพราะว่าเสียงมันใช้งานได้ง่ายได้ครับผมแล้วก็มีการตัดเสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อมเพื่อการโทรที่ชัดเจนด้วยครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดมากครับครับปึ๊บแกะได้นะผมตอนนี้ผมแกะเลยปึ๊บนี่เอิบนี่ครับ ซึ่งพีสั่งมาเป็นสีดำนะครับผมรุ่น เอช ไฟว์ ห้า หรือว่าตัว X ห้า Pro นะครับผมตัวนี้เนาะครับผมอุปกรณ์ในกล่องผมก็มีให้เราว่าผมครบเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ ซึ่งสำหรับพีนะถือว่าเพียงพอครับ มีจุกยางหูฟังครับผมก็คือมีด้วยกันนี่ครับแกะให้ดูเลยนะครับมีด้วยกันคือมีสามชุดครับ รวมชุดในตัวหูฟังก็คือขนาดเล็กกลางใหญ่มาให้เราครบเลย ซึ่งบอกเลยว่าเฮ้ยจุกยางให้เราอ่ะ Edifier ใส่ใจในการออกแบบนะครับ ถือว่าครบครับนี่ครับมีให้เรากันนี้สี่อันพอดีครับผมตัวนี้นะครับนี่ สี่ อัน ก็คือแล้วก็รวมกับตัวหูฟัง มันจะมีเล็กกลางใหญ่นะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับคู่มือ แล้วก็พอร์ตครับ เราสามารถชาร์จกับสายชาร์จทั่วไปได้ผมตัวนี้ก็เป็น Type C เนาะนี่ครับ Type A Type C ครับ ก็สามารถนำมาชาร์จได้อย่างง่ายดายครับผมตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีเวลาที่แอบแฝงครับในการ delay ของตัวเล่นเกมครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด วินาทีครับ ถือว่าสุดจริงครับ เพื่อให้เราผมใช้งานในการเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้ในการ delay คือน้อยมากครับ ซึ่งพีรู้สึกเฮ้ยมันเป็นหูฟังที่น่าใช้งานมากจริงๆนะผมนี่ อันนี้ดีไซน์ครับ ซึ่งเป็นดีไซน์แบบแบบกลมๆแบบมันมนๆแบบมินิมอลอ่ะ ซึ่งเวลาสัมผัสครั้งแรกอ่ะรู้สึกว่า feeling ของมันดีมากเลยครับผม แล้วก็ด้านหลังครับผมเขียนว่า Edifier ครับ แบบนี้เลย นี่ครับ นี่สำหรับพีถือว่าเป็นหูฟังที่ราคาสุดคุ้ม แล้วก็น่าใช้งานมากครับตัวนี้นะครับผม นี่ พีชอบนั่นมี เอ ไอ ครับ มี เอ ไอ อี เอ็น ซี ครับผม บอกเลยว่า E เอ ไอ ตัวนี้มันช่วยในการตัดเสียงรบกวนของเราได้อย่างเยอะมากๆครับ และมีการปรับ Equalizer ผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดมาก ปรับผ่านแอปนะผม Edifier Connect นะครับ นี่พี่เขาแกะเลยนะผมว่าเป็นไงบ้างผม นี่แกะออกมาเพิ่ม ดีไซน์มันก็สวยนะ เป็นดีไซน์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยหูฟังในปีนี้ Edifier ดีไซน์ออกมากับเจ้าตัว X5 Pro ได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่ครับ แล้วก็ลอกตัวหูฟังออกได้ผมตัวนี้นะครับผมครับแล้วก็แกะออกได้ ซึ่งการแกะครับผมเราก็แกะง่ายๆผมแบบนี้ปุ๊บ นี่ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่แบบโอ้พี่รู้สึกว่าดีไซน์ของหูฟังตัวนี้สวยนะ เอาตัวว่าสวยนะครับผม นี่ เราก็ลอกผมลอกเลย นี่ครับ ลอกออก สวยอ่ะ เฮ้ยดีไซน์สวยงามมาก อันนี้ขอชื่นชมกับการดีไซน์เลยอ่ะ Edifier ดีไซน์หูฟังทำไมสวยจังอ่ะ สวยครับบอกเลยว่าสวยนี่ ดูครับ Edifier ครับผม โลโก้เป็นสีทองครับผมตรงนี้ นี่ ซึ่งเป็นสั่งมาเป็นสีดำนะครับ ปึ๊บ โห ดีไซน์สวยนะครับผม แล้วก็ตลับชาร์จครับ เปิดมาแบบนี้นะครับผม เผื่อหลายคนอยากดูเนาะแบบไหนเนาะ นี่ เวลาเก็บก็เก็บง่ายครับ แบบนี้เลยครับผม เวลาเราเก็บครับ แล้วก็หาตำแหน่งของหูฟังของเราครับผมแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับ เข้าล็อกพอดีแล้วก็ปิดครับ นี่ แล้วก็ไฟก็จะขึ้นนะผม แสดงสถานะครับผมในการใช้งานนะครับ สปีถือว่าเป็นหูฟังที่เพียงพอผมตัวนี้นะครับ คือน้ำหนักอ่ะมันเบาแล้วมันพกพาง่ายครับ พี่ชอบนะ ตัวนี้ครับ สำหรับในการชาร์จของตัวหูฟังครับ ถ้าเราเอาหูฟังไว้ในนี้ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเราชาร์จกับกล่องชาร์จตัวนี้เสียบเข้า power bank หรือว่าเสียบเข้ากับตัวที่ชาร์จก็ประมาณ สอง ชั่วโมงของกล่องชาร์จนะครับ แต่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยกันน้ำเป็นตัว ไอ พี ห้าห้า ให้มา ถือว่าป้องกันแบบป้องกันเหงื่อป้องกันแบบฝุ่นต่างๆอ่ะถือว่าเพียงพอในระดับหนึ่งนะครับสำหรับพี่นะ พี่ครับผมจะขอเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะผมตัวนี้นะ กับแอปพลิเคชันตัว Edifier Connect ผม ซึ่งพี่จะขอเชื่อมต่อผ่านตัวบลูทูธก่อนครับ ซึ่งในการเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยากครับ เราก็เปิดผมต่อออกมา แล้วก็เอาตัวหูฟังเราออกมาครับครั้งนี่แบบนี้ครับ แล้วมันก็จะทำการค้นหาตัวหูฟังของเรานะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่าเราจะสวมใส่หูฟังเราก่อนก็ได้ครับผม แล้วมันจะค้นหาของเราเองนะครับ นี่ อย่างเช่นพี่เอานี้ออกมาเนาะนี่ครับ มันก็ทำการกำลังค้นหาตัวอุปกรณ์ของเราอยู่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าในการแบบ connect ต่างๆ กับแอปก็ง่าย ในการใช้งานทั่วไปก็ง่ายครับ ซึ่งเป็นหูฟังที่พี่อยากใช้กับ Edifier กับผ่านแอปในสมาร์ทโฟนครับ ตอนนี้เชื่อมต่อผ่านตัว Android หรือว่า iPhone นี่ครับผมนี่ครับ มันขึ้นแล้วผมตอนนี้ คือพี่ก็กด Connect ผมตอนนี้ครับ กดจับคู่ครับผม แล้วก็เสร็จแล้วผมเสร็จสิ้น ในการ Connect บอกเลยว่าง่ายมากครับ แล้วมันจะขึ้นแบบเห็นไหม อันนี้เมื่อกี้ครับผม P Connect เลย มันจะขึ้นว่าเปอร์เซ็นต์แบตของตัวนี้เท่าไหร่ครับผม แล้วก็รองรับตัว เอ เอ ซี หรือว่าตัว เอช ดี ของตัวนี้ผม สำหรับการเชื่อมต่อผ่านหูฟังครับ ดาวก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผมตัวนี้นะผม Edifier Connect ครับผมเป็นแอปพลิเคชันรูปนี้นะผม ซึ่งพี่ก็ดาวน์โหลดผมก็กดเปิดเลยผมนี่เปิดแบบนี้ปุ๊บนี่ครับ มันจะขึ้นหน้าต่างที่ผมเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จผมเราก็เปิดหูฟังออกมาเลยแบบนี้ครับผมพี่ก็เปิดหูฟังออกมาครับผม แล้วก็เอาหูฟังผมสวมใส่ครับ แล้วก็จะ connect แบบ auto ให้เราเลยครับผมแบบนี้ปุ๊บ คือเราผมไม่ต้องทำอะไรเลย มันจะทำการ Connect ได้อย่างง่ายดายผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้บอกเลยว่าในการปรับ Equalizer ถือว่าดีมากครับนี่ครับ พี่ก็ทำการผมเชื่อมต่อผ่านหูฟังแล้วนี่ครับ หูฟังก็จะขึ้นว่าแบตเท่าไหร่ แล้วก็สถานะในการใช้งานเท่าไหร่ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันสุดจริงครับนี่ครับ คือผมตอนนี้เห็นไหมว่าแบตเท่าไหร่ครับผม อีกข้างหนึ่งเท่าไหร่ แอล อาร์ แบตจะอยู่เท่าไหร่ครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นหูฟังที่ในการปรับเอฟเฟกต์เสียงก็ปรับผมนี่ครับ ปรับได้ นี่ ถือว่าโอเคครับ เป็นหูฟังที่เฮ้ยรู้สึกว่าใส่แล้วมันกระชับหูดีอะนี่ครับ ใส่แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันแน่นหูแล้วมันเวลาเราออกกำลังกาย ถือว่าดีครับ แล้วมันจะแจ้งเตือนว่าเฮ้ยเราใช้ฟังก์ชันอะไรครับผมในการใช้งานของหูฟัง ซึ่งบอกเลยว่ามันสุดจริงครับนี่ครับเอฟเฟกต์เสียงปรับได้แล้วก็การควบคุมเสียงรอบข้างครับ เราก็สามารถปรับได้ ซึ่งเมนูภาษาไทยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ เปิดได้ผม เปิดตัว อี เอ็น ซี ผมตัวนี้ off on ได้นะครับ เปิดได้แบบนี้กดครับผม นี่ครับ มันเปิดได้ครับผม หรือว่าการตัดเสียงรบกวนรบกวนได้ เฮ้ย ปรับตัวนี้ได้ถือว่าสุดจริงครับ แล้วก็มีโหมดเกมให้ผมให้เราปรับได้ด้วย ซึ่งเราเปิดโหมดเกมครับ เราเปิดได้ เนี่ยนี่ครับ หูฟังมันจะแจ้งเตือนว่าเป็น game mode on ครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากครับ พีฟังมาสักครู่ครับ บอกเลยว่าเสียงคุณภาพหายห่วงครับ เสียงเบสเสียงกลางออกมาได้อย่างสมดุลครับ บอกเลยว่าเป็นหูฟังที่น่าใช้งานมากครับ แล้วก็คุณสมบัติในการฟังเสียงเบสบอกเลยว่าเสียงเบสจะออกมาเป็นลูกๆครับ เสียงกลางฟังดูแล้วสบายมากในการใช้งานครับ เสียงแหลม เสียงแหลมจะไม่บากหูมากครับ เป็นเสียงแหลมที่กลมกล่อมบอกเลยว่าเกินคุ้มกับหูฟังตัวนี้ครับผมย่างเสียงเวทีกลางต่างๆครับ เป็นเสียงที่มีความสมดุลของหูฟังมาก บอกเลยว่าเป็นหูฟังที่รู้สึกว่าเพียงพอในการใช้งานครับ คือเราออกไปข้างนอกครับ ตอนนี้พีอ่ะลองใส่ดู คือมันตัดเสียงดีมาก พูดไปก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองครับ เวลาใส่หูฟัง ซึ่งมันเป็นการตัดเสียงรบกวนที่ The best มาก พี่ยังรู้สึกว่าแบรนด์ของ Edifier แหละมันเป็นหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนข้างนอกถือว่าสุดจริงครับ ใครเป็นสายคาเฟ่หรือว่าใครดูหนังในห้องก็ได้ครับผม มันเหมาะมากในการใช้งานครับ คือตัดเสียงรบกวนโคตรดีครับผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบคลิปในการรีวิวเจ้า Edifier ผมตัวนี้ X ห้า Pro ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างที่ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ